เข้าใหม่เรียวๆผมจัดให้เลยนะครับ อยากดูสภาพสดๆก็คือแบบนี้เลย เวลาว่างก็ไม่มี
ต้องต่อแล้วไง
ไมค์ก็ไม่รู้เปิดให้หรือเปล่า เสียงเข้าหรือเปล่าเนี่ย
ต่อเลย เข้า
เสียงเข้าเหรอ
เช็คแล้ว
วันนี้พาไปดูรถ4ประตูออโต้คันสีดำยกสูง เป็นไง ของจริงวันนี้มาดูครับ นี่เลย Mitsubishi Triton เชื่อว่า รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คนตามหาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย แล้วคือเนี่ย คือผมเลียวมากๆเลยนะ ผมกินกาแฟผมก็ลืมเอาเก็บแก้ว เดี๋ยวก็ทุกคนก็จะมาว่าผมว่าผมโฆษณาหรือเปล่า ใช่ ผม
ใช่ผมโฆษณาครับ
ไม่ได้โฆษณา
ไหน
อะไร
โอ้โหกาแฟแล้วเนี่ย
ผมไม่ได้โฆษณานะครับ ก็ ขออนุญาตนะ คือคันนี้ เอามาในสภาพที่ดีมากเลยนะครับ ผมชอบอย่างหนึ่งคือลูกค้าเขาแต่งให้เต็มแล้ว แล้วก็ผมเอามาแค่เก็บความสะอาดเก็บสีเก็บอะไรพวกนี้เก็บเบาะนิดๆหน่อยๆผมจบไปเลยนะครับ สภาพนี้มาดู อันนี้คือโครงสร้างเดิมๆเลยนะ ไม่ค่อยมีการทำอะไรด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ มาดูที่ไฟหน่อย ไฟจะมีการแบบว่า เขาเรียกว่าแลกเกอร์ลอกนิดนึงนะ เดี๋ยวผมขัดให้ใหม่ เดี๋ยวคอยดูนะสภาพนี้ เดี๋ยวเข้าพร้อมขายเนี่ย เดี๋ยวผมมาถ่ายอีกทีนึง อันนี้ครอบใส่มาให้นะ ของแต่งนะครับ ครอบใส่มาให้ ด้านหน้ากระจังหน้าใส่มาให้หมดแล้วนะครับ เป็นคาร์บอน Kevlar นะครับ ตัวนี้ของแต่งนะ ตัวนี้ก็ของแต่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ของแต่งเห็นไหมเดี๋ยวผมจะอธิบายของแต่งให้ ตัวนี้ของแต่ง ด้านล่างก็ของแต่งเห็นไหม ต้องอ่านแผนตามถูกไหม ฝาเดิมนะครับ มาดูด้านข้างหน่อย ด้านข้างซุ้มเห็นไหม ตัวสูง ซุ้มล้อเป็นล้อมิซูนะครับ ตัวนี้เป็นงานแบบว่าไอ้นี่นะ ไอ้เขาเรียกงานแววๆอ่ะ งานคล้ายๆงานกลึงนะครับอันนี้ Bridgestone ยางปี 2019 สเปคยางอยู่ที่เท่าไหร่ 255/65 ตัวนี้เป็นขอบ 17 สวยสวยสวย ด้านข้างก็มีบันไดมาเห็นไหม มาดูของแต่งอีก นี่ของแต่ง เห็นไหมไฟเลี้ยวก็เป็นอัพมันเป็นบนโคมแล้วปรับพับไฟฟ้า นี่ของแต่ง นี่ของแต่ง อันนี้ option จากโรงงาน เป็นเหมือนรีโมทอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ของแต่ง ข้างบนก็สวยนี่ก็ option เหมือนกันนะ option โรงงาน ดูด้านหลังหน่อย ด้านหลัง อันนี้ก็ของแต่ง option นะครับ option เสริม อันนี้ของแต่งแล้ว เห็นไหม ตัวนี้ครอบไฟ ไฟเดิมโรงงานตัวนี้นะครับ นี่ก็ ไม่แน่ใจนะตัวนี้ นะครับนี่มีกล้องหลังให้ มูจากโครเมียม ไฟ ของแต่งก็มีประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว่าของแต่งประมาณไหน ดูช่วงล่างหน่อยไหมตัวนี้ นะครับ ช่วงล่าง ให้ดูสภาพก่อนละกัน โอเคนะครับ โช้คก็ยังโอเคนะ ยังไม่ได้เห็นแบบหวือหวามากนะครับยางอะไหล่แม่แรงมีพร้อมนะ โอเคมาดูภายในกันหน่อย อันนี้ผมรีวิวเร็วเกินไปปะ
นี่แหละดีคนชอบ
คนชอบเหรอ อ่ะโอเค มาดูด้านในกันหน่อย อันนี้ ก็ลายไม้กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ บอกแล้วนะผมเก็บงานให้เล็กๆน้อยๆนะครับ นี่เห็นไหมสวยๆแล้วนะ อ่ะมาดูตัวนี้ push start นะครับ push start แล้วก็กระจกปรับพับไฟฟ้าพวงมาลัย เห็นไหม พวงมาลัยมันสปอร์ตจริงๆนะ ชอบมากเลยมิตซูบิชิเนี่ย เห็นป่ะ ตัวใหม่ๆอ่ะ
ทรงมันดูทันสมัยเลยนะ
ทรงมันดูสวยเลย เลขไมล์อยู่ที่120,000โอเคไหม มาดูตรงนี้ คอนโซล ย้ำนะท่านผู้ชมรถเข้าใหม่ อันนี้คือจอยังไม่มีการแบบว่าเอาไปทำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ จอเปลี่ยนมาไหม จอน่าจะเปลี่ยนนะ ครับ ดูจากทรงแล้ว โอเคแอร์ออโต้ แล้วก็ชุดไฟนี่เสริมให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้สามารถเสียบได้เลย แล้วก็เกียร์ออโต้ เบรกมือ สบายๆ แล้วก็เบาะปรับพับไฟฟ้านะ เป็นระบบปรับพับไฟฟ้า นะครับ นี่ เห็นไหม เข้าท่าเป็นเบาะหนัง แล้วก็ดูเครื่องยนต์หน่อย ดี
เสียงนุ่มเครื่องเดิม
เสียงนุ่มเสียงนุ่ม อันนี้เป็น4ประตูนะ ผมเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าคนเก่าดูแลดี
เขาเรียกพรมอะไรนะพรม
มากเลย ผมกระดุม
กระดุม
ผมกระดุมสีแดง จริงๆ ถ้าเป็นสีดำจะดูดุ โอเค แต่ว่าอยู่ที่คนชอบแล้วกัน อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
จอ
จอ อันนี้เป็นจอประมาณ300นิ้ว
ไปเรื่อยจริงๆ
เป็นไง <laughs> จอ300นิ้วจะบอกว่าจอ3ตัวนี้ไม่ค่อยมี ใช่ไหม ปกติเขาติดเล็กๆเนาะ โอเค ดูหน้าเครื่องยนต์หน่อย อ่ะ หน้าเครื่องยนต์มาดูความเดิม ผมจะขายความเดิมนะครับกุญแจอยู่นี่นะมันเลยดอก ขายความเดิมกันหน่อย นี่อาจจะต้องไปเก็บสีเพิ่มนะ ต้องไปเก็บสีเพิ่มนิดนึง แต่งเขาเรียกว่าแต่งสีชวีวันหน่อย เอาลองดูเครื่องยนต์ นะครับ นี่สภาพเดิมๆนะ
นี่เพิ่งเข้ามาสดๆนะต้องบอกด้วย
เฮ้ยแต่เดิมเดิมจริงเดิมจริงมาดูดิ เดิมเดิม แค่มันแบบว่า
มีฝุ่น
มอมเมมนิดนึง
มีคมเนียม
มอมเมมเนี่ยเห็นไหมมันมีคราบขัดมาเห็นไหมอันนี้คือล้างแล้วนะล้างแล้วใส่น้ำยาเห็นไหมครับ พอน้ำยามันเหนียวเหนียวเนี่ยแล้วฝุ่นมาเกาะมันจะเป็นประมาณนี้เห็นไหมมันลอยเช็ด
มีด้วย
มอมแมมนิดนึง น้องเขามอมแมม
ประมาณนี้
เอาประมาณนี้
ครับผม
น้องมอมแมมเลขมาอยู่ประมาณ120,000มั้ง โอเค เดี๋ยวเอาไปขัดสีชีวิวันหน่อยนะครับ ใครที่อยากได้รถ แบบนี้นะครับ เข้าใหม่เรียวๆผมจัดให้เลยนะครับ ไม่ต้องแบบมี กักเกิกอะไรทั้งนั้นนะครับ เข้ามาปุ๊บผมจัดให้เลยนะครับ อยากดูสภาพสดๆก็คือแบบนี้เลย ผมจัดให้นะคลิปติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ